ถ้าใครคิดว่า ชีวิตในสังสารวัฏไม่ปลอดภัยเลย เพราะว่ายังตกอยู่ภายใต้ลอบกรรม กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ ซึ่งล้วนมีผลเป็นวิบากกรรมทั้งสิ้น ก็กฎของไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และกฎเกณฑ์ต่างๆเป็นต้น จึงรีบ ขวนขวาย สร้างบารมีนี่นะจ๊ะ ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะและปล่อยนิพพานเถอะ แล้วก็ ถ้า อยากจะไปเจอยุคที่ มนุษย์กับสวรรค์แทบจะไม่แตกต่างกัน นี่เนาะ โอ้ ผู้ใหญ่ไร้เดียงสา นี่เนาะ แล้วก็ไม่มีวัยแก่ชราเนี่ย พอถึงครา หมดอายุไข ก็หายแวบไปเลยเนี่ย
โอ
อ๋อ
้
ไม่มีซากให้หลงเหลือ
โอ้
หรือ เด็ก เล็กๆที่มีสติปัญญาเหมือนผู้ใหญ่ ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครๆเลย
เออ
นี่เนาะ
ครับ
เออ แล้วก็มีความเสมอภาคกันตั้งแต่กำเนิด ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มีความเป็นธรรมในสังคม ดินอากาศฟ้าสดชื่น พืชพันธุ์ยาหารอุดมสมบูรณ์
โอ้
ผลิตอาหารขึ้นมาไปตามความปรารถนาของร่างกาย
เออ
นี่เนาะ ร่างกายจะดูดซึมซับ ด้วยความชอบใจเออ
เออ
ทำให้ร่างกายสวยงามอย่างกับชาวสวรรค์
โอ
อ่านี่นะ
้
อีกแค่หนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้น
โอ้
เออ ยุคนี้จะไม่มีคนใบ้บ้าปัญญาอ่อน คนพิการ เราคงเสียดายถ้าไม่ได้ไปเห็นคนพิการเหมือนยุคนี้นะ เพราะยุคนั้นไม่มี
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บ ที่ร้ายแรงขนาดต้องไปโรงพยาบาล ไม่มี
โอ้
หมอเอ่ย พยาบาลเอ่ย เภสัชกรเอ่ย หมอตีเอ่ย หมวยตีเอ่ย
ไม่
ไม่มี
โอ้
หมอหมวยก็ไม่มีหมอตีก็ไม่มี หมอนวดเอ้ยเออ แล้วโอ้มีแต่คนแข็งแรงสดชื่น เบิกบานเหมือนดอกไม้บานไม่มีวัน โรยลางั้นนะ นี่เนาะ โอ้ นี่ว่างงานกันเยอะเลย แล้วก็ สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้นะ แล้วก็ถ้าเคยใครเคยอ่านในธรรมบทจะเห็นว่า สัตว์พูดได้เรานึกไม่ออกนะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เรานึกไม่ออก เราอย่าไปนึกเลย ไปอยู่ยุคนั้นแหละ เออเราจะเห็นแล้วอ๋อ เอางี้ก็แล้วกันเนี่ยขนาดตอนอาสมอาสรมบัณฑิตที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย เก่าก่อนลื้อไปเนี่ย หลายปีที่ผ่านมา ตอนยังมีสภาจากอยู่เนี่ย เออ มักจะมีนกเอี้ยง มาจากไหนก็ไม่ทราบ ชอบมาที่นั่น คล้ายๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูไม่เล็กไม่เล็กเนี่ยท่านเป็นที่รักของนก มันจะมาเรื่อยเลยทั้งนั้น ก็ไม่ได้เลี้ยงมันนะไม่ได้รู้จักอะไรแล้ว จะมา แปลกมันเรียนรู้ภาษาคนได้ยังไงเรียนแบบได้ โดยที่ ใครๆก็ไม่รู้ว่านกมันพูดได้ ไม่มีใครเลย เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงนี้สิ มีอยู่วันหนึ่ง มีมานพหนุ่มคนหนึ่งเออ <laughs> เสียงเริ่มหายก็ <laughs> ไปที่อาสรมบัณฑิต ก็ไปเจอใครก็ถาม หลวงพ่อท่านอยู่ไหมเนี่ย หลวงพ่อท่านอยู่ไหม ก็พูดดังๆนะ เสียงมาจากข้างบนหลังคา ใต้หลังคานั่นนะที่ด้านบน มาแล้วไปแล้ว อ่ามาแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้ว ใครไปพูดบนหลังคา เงยหน้ากันไป นก ไม่มีใครไปสอนหรอก เอ๊ะมันฟังรู้ได้ยังไงนะตอบได้ด้วย มาแล้วไปแล้ว <laughs> นี่นะ ตอนไปมีการประชุมกลุ่มย่อยเล็กๆเรื่องการทำบุญ มันคงได้ยินคำนี้บ่อยๆวันนั้น นึกปีติใจไง มันบินไปที่กลางวง อนุโมทนาบุญ ก็ไม่ได้มีใครสอนมันนะถึงเวลาทำหากินมันก็ไปหากินเองแต่ถึงเวลามันก็มาอยู่แถวนั้น เออ นี่เนาะ มันแปลก มันแปลกสำหรับยุคนี้ แต่ว่าไม่อัศจรรย์สำหรับยุคนั้น เพราะสัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ สื่อสารกันได้ คล้ายๆเรื่องราวในธรรมบทนั่นแหละ เออนี่เนาะ แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยมอแดนอร่อยดี คือจะหยิบจะจับอะไรพอเข้าปากอร่อยหมด
โอ้
อร่อยไปถึงเยื่อในกระดูกเลย มันมอแดนอร่อย มัชมัดเลยตรงนั้นนะ เอามาทักแผ่นหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็จะมีความเป็นธรรมในสังคม มันมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ โอ้ อย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่กำเนิด นี่นี่เราฟังเพลงอย่างเดียวพอ
อ๋อ
เอาสักเอาจักใบนะ จักใบยังพอ เสียงมันก็ยังมีเนี่ย ใบนี่ตั้งแผ่นทองนะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงกำลังศึกษาเรียนรู้ว่า กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันยากลำบากแค่ไหน การตั้งความปรารถนาว่าหายากแล้ว แต่การสร้างบารมีเพื่อให้สมปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต มันจะยากมาก นี่นะ เออ เพราะว่าต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ต้องบริจาคทรัพย์ อวัยวะแม้กระทั่งชีวิต นับครั้งไม่ถ้วน มีข้ออุปมาว่าควักดวงตาบริจาคเป็นทานเนี่ยมากกว่าดวงดาว บนท้องฟ้า สละเลือดสละโลหิตนี่เนี่ยให้เป็นทานนี่เนี่ย ให้กับ ผู้ที่มาขอเนี่ย มากกว่าน้ำในท้องทะเลมหาสมุทรใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่า คือบริจาคทุกสิ่งอย่างทั้งทรัพย์อวัยวะชีวิต คือบริจาคทรัพย์แล้วมันปลื้มไม่ถึงที่สุดเคยครึ่งครึ่งกลางกลางนี่เนาะ อ่า แล้วก็ตั้งความปรารถนาอย่างเดียวอย่างแน่วแน่ มีใจที่แน่วแน่บางคนจะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ปรารถนาพระโพธิญาณ จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่จะตั้งความปรารถนา อย่างต่อเนื่องยาวนาน อย่างน้อยก็ยี่สิบสงไขยแสนมหากัปนี่เนาะ เรื่อยมาเลย นี่เรากำลังเรียนรู้ตรงนี้นะ ซึ่งในยุคของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้เอง พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ซึ่งคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะ ภัทรกัปนี่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแค่ห้าพระองค์นะจ๊ะ เพราะมีผู้มาบอกครูผู้ใหญ่ว่าเจอองค์ที่หก <laughs> องค์ที่หกนี่ครูผู้ใหญ่ว่าตกกลับไปแล้ว <laughs> บอกเพิ่งเจอหยกหยกเลยองค์ที่หก เออเอารูปมาให้ดูด้วย ครูผู้ใหญ่ก็ อืม ก็ดีเหมือน <laughs> ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น นี่เนาะ พระบรมโพธิสัตว์ของเราท่านก็ได้มาบังเกิดเป็นพระมหาศาลชื่อสุรุจิ สุรุจิ นักเรียนทวนด้วยจ้ะ
สุรุจิ
เป็นพระมหาศาลชื่อ
สุรุจิ
จ้า จุมาวันหนึ่งสุริจิสุรุจิพราหมณ์ ได้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีใจ พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระรัศมีแผ่ไปหมื่นโลกธาตุตลอดเวลาจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
สุริจิพราหมณ์พอทราบก็ดีใจ ท่านตั้งใจอยากจะไปพบกับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามานานแล้ว แต่ความปลื้มปิติยินดีนี่เอง สุริจิพราหมณ์จึงรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาในทันที พระพราหมณ์สุรุจิได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรม นี่นะจ๊ะ ไปถึงนี่ท่านจะยิ้มก่อนแล้วก็ทักทายก่อน แล้วก็ แสดงธรรมเลย เพราะการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดยาก เป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก การได้ฟังธรรมก็ยาก การได้บรรลุธรรมก็ยากอะไรยากๆนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูง ประหยัดเวลาก็ทรงแสดงธรรม ทันทีเลย อันงดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายแก่พราหมณ์สุรุจิ งดงามคือทั้งไพเราะทั้งถ้อยคำทั้งเนื้อหา ทั้งความแจ่มแจ้ง ทำลายความไม่รู้ในใจของผู้ฟัง หมดไป ขจัดข้อสงสัยหมดไป ทำลายความ ไม่บริสุทธิ์ในใจเนี่ยค่อยๆทยอยหมดไป ทลายความทุกข์ ในใจของผู้ฟังหมดไป บางคนก็ได้ แค่ ตอนเกริ่นนำ
ครับ
บางคนก็ได้ช่วงที่กำลังดำเนินเรื่อง
ครับ
บางช่วงก็ช่วงปลายตอนสรุป
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะอ่าอย่างนี้จ้ะเขาเรียกว่างามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย
สา
คือฟังตอนไหนก็บรรลุธรรมตอนนั้น
สา
มีความสุขความบริสุทธิ์บังเกิดขึ้น
อ๋อ
นี่เข้าถึงพระในตัว
ครับ
นี่ นี่จ้ะ เข้าถึงความสุขความบริสุทธิ์อย่างที่ ไม่เคยเจอมาก่อนเลย นี่นะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เราจะ ทำความเข้าใจว่า ทรงแสดงธรรมงดงามเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายเนี่ย สังเกตดูเวลาเราฟังธรรมเนี่ย แล้วใจของเรารู้สึกอย่างไร เป็นปลื้มไหม เข้าใจไหม ใจไหม
เข้าใจ
<laughs> ใช่ไหมลูก เออ ถ้าข้างใจมันอย่างหนึ่ง ข้างใจมันจะอยู่แถวๆนี้นะ อ่ะดูหน่อย ถ้าข้างใจมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเข้าใจมันเข้ากลางมาเลย เข้าใจไหม
เข้าใจ
เอามาอีกหน่อยอีกหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะถือสาครูไม่ใหญ่นะ เพราะที่นี่โรงเรียนอนุบาลนะ จะไปเอาอะไรเยอะแยะ
ใช่
เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว นี่ไพเราะเบื้องต้นนำกลางเบื้องปลายนะ ทั้งอรรถะและพยัญชนะ คือยกหัวข้อมาแล้วขยายความ ตีความ นี่นะให้ได้ความ ไม่ใช่ตีความถ้าไม่ได้ความ <laughs> อย่างนี้นะ จนเข้าใจความเนื้อความแจ่มแจ้ง ทำลายความสงสัยความไม่รู้ความไม่บริสุทธิ์ความทุกข์อะไรต่างๆเป็นต้น หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเลยคนฟังอ่ะเออตามทันไหม
ทาน
จิตใจก็อาจหาญร่าเริงเบิกบานอยากจะทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้ก็เรียกว่าไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายอย่างนี้ไง ฟังแล้วอยากฟังอีกติดหูติดใจนี่นะอ๋อนี่นี่จ้ะ พอจบพระธรรมเทศนาแล้วสุรุจิพราหมณ์ก็พลันมาเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระบรมศาสดาอย่างแรงกล้า ท่านจึงกราบนิมนต์พระบรมศาสดาพร้อมเหล่าพระภิกษุ สงฆ์สาวกมาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น
ใช่
เออเห็นไหมจ๊ะพอเกิดกุศลศรัทธาขึ้นมาแล้ว อยากได้บุญ อยากอยู่ใกล้ๆท่าน อยากฟังท่านพูดอยากฟังธรรมจากท่าน อยากบรรลุธรรมตามท่าน ก็นิมนต์มา อย่างนี้นะจ๊ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปอ่าเราฟังเพลงก่อนอ่าอีกอสงไขยจ้ะอ่า
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง